ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กชาวเรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE นะครับผู้ชมเย่วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมนะครับในการรับสกินปืนฟรีถาวรยกเซิร์ฟกันนะครับผู้ชมครับแต่จริงๆก็คือถาวรจะได้เป็นบางคนนะคนที่ไวเท่านั้นท่านผู้ชมครับก็คือจะมาบอกกันให้เตรียมตัวไว้ท่านผู้ชมครับวันที่สามวันที่สี่นี้ก็คือวันเสาร์นี้นะท่านผู้ชมเรามีนัดกันนะครับก็คือวันที่สามเนี่ยที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าจะมีการจัดการแข่งขันท่านผู้ชมครับ Free Fire เอ่อ Pro League นะครับ แชมเปี้ยน สี่เอ่อที่เหลือพี่อ่านไม่ออกนะครับ <laughs> ขอโทษจริงๆก็คือจะมีการแข่งขัน Free Fire นะครับแล้วก็มีสองการแข่งขันด้วยกันก็คือจะมีการแข่งขัน Free Fire ที่ว่าค้นหาตัวแทนท่านผู้ชมครับของประเทศไทยหาทีมที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยเพื่อไปแข่ง Free Fire ระดับโลกนะครับท่านผู้ชมครับเราก็สามารถเข้าไปร่วมเป็นแรงใจแรงเชียร์ท่านผู้ชมในการที่จะสนับสนุนให้นักกีฬาไทยนะครับนักกีฬาอีสปอร์ตหรือว่าทีมที่เราชื่นชอบ ได้คว้าแชมป์ Pro League ไปกันได้ท่านผู้ชมครับแล้วก็ในวันที่สามท่านผู้ชมรับชมพร้อมกันนะครับตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปท่านผู้ชมครับแล้วก็สุดพิเศษเลยท่านผู้ชมครับรับของรางวัลมากมายฟรีตั้งแต่วันที่สามกับวันที่สี่ท่านผู้ชมครับจะมีสองเวลาท่านผู้ชมตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปเขาจะเริ่ม live stream ใช่ไหมท่านผู้ชมครับไฮไลท์ทัวร์นาเมนต์ท่านผู้ชมครับคือเขาจะเริ่ม live stream ไปเรื่อยเราก็ไปเข้าดูท่านผู้ชมครับ เมื่อทุกคนเข้าดูท่านผู้ชมเขาจะมีของรางวัลให้ท่านผู้ชมครับก็คือถ้าเกิดคนดูพร้อมกันถึง สามแสน คนก็จะรับรางวัลไปเลยท่านผู้ชมครับบัตรสร้างห้องแล้วก็ตั๋วปืนท่านผู้ชมจะได้รางวัลทั้งหมดเลยที่มีท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอเปิดโพยแป๊บเดี๋ยวต้องตัดเสียงออกท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็คือถ้าเกิดเราเข้าชมนะท่านผู้ชมครับพร้อมกันใช่ปะเราก็จะได้แบบว่าคือยังไงเราจะได้เป็นของรางวัลท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมเปิดโพยแป๊บหนึ่ง ผมจำไม่ได้ว่ายอดวิวเท่าไหร่ได้อะไรเท่าไหร่ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอเปิดโพยก่อน จำเป็นต้องเปิดโพยโอเคท่านผู้ชมนี่ ผมจะเปิดโพยขึ้นหน้าจอท่านผู้ชมดูด้วยวันที่สามเมษายนนะท่านผู้ชมครับรับชมพร้อมกันย้ำนะวันที่สามเมษายนนะรับชมไกน่านะท่านผู้ชมพร้อมกันท่านผู้ชมที่ทาง YouTube Garena Free Fire Thailand นะท่านผู้ชมครับรับชมพร้อมกันถึง ห้าหมื่น คนรับไปเลยตั๋ว diamond สามใบนะท่านผู้ชมครับได้ยกเซิร์ฟรับชมถึง หนึ่งแสน คนรับจมูกแดงหนวดแล้วก็แว่นนะท่านผู้ชมครับเป็นหน้าตัวตลกที่ จี เอ็ม มีนะท่านผู้ชมครับซึ่งทุกคนในเซิร์ฟยังไม่มีแน่นอนรับฟรียกเซิร์ฟครับท่านผู้ชมครับพิเศษถ้าคนดูรวมกันถึง สองแสน คนท่านผู้ชมรับไปเลยครับชุดนักรบนะท่านผู้ชมครับเป็นเหมือนแบบ พี่ก็ไม่แน่ใจมันชุดอะไรแต่หน้าเป็นกระโหลกท่านผู้ชมครับไม่แน่อาจจะเท่ก็ได้ชุดนี้ท่านผู้ชมครับถ้ามีไว้นะ สองแสน คนท่านผู้ชม และที่ดีที่สุดเลยท่านผู้ชมครับ รับชมถึง สองแสนห้าหมื่น คนรับไปเลยท่านผู้ชมสกินปืน Barrett Moco ท่านผู้ชมครับบวกระยะหนึ่งลดความเร็วในการ reload หนึ่งเพิ่ม magazine หนึ่งท่านผู้ชมก็คือ Barrett มีกระสุนเยอะขึ้นแล้วก็ยิงได้ไกลขึ้น damage ไม่ตกเวลายิงระยะไกลท่านผู้ชมแค่ reload กระสุนช้าขึ้นนิดนึงแต่ปกติ Barrett reload กระสุนเร็วอยู่แล้วท่านผู้ชม และพิเศษครับถ้ารับชมถึง สามแสน คนรับไปเลยบัตรสร้างห้องคนละหนึ่งใบพร้อมกับตั๋วเอ้ยพร้อมกับบัตรเปลี่ยนชื่อท่านผู้ชมครับคนละหนึ่งใบเลยท่านผู้ชมคือแบบเอาใจแบบว่า ชาว Free Fire กันแบบว่าทุกคนเลยคุณผู้ชมคือแบบว่าโอ้โห จี เอ็ม แบบใจดีมากแต่ที่ทุกคนจะแล้วก็มีของรางวัลมากมายคุณผู้ชมในระหว่างการแข่งขันหากเรารับชมการแข่งขัน ยาวๆคุณผู้ชมสามารถเก็บแต้มหรือว่าโทเค็นนะคุณผู้ชมระหว่างการแข่งขันนะครับพี่เคยทำคลิปสอนไปแล้ว เอาไปแลกเป็นของรางวัลไม่ว่าจะเป็นเสื้อไฮยาโตะกระเป๋า Free Fire หรือแม้แต่หมอน Free Fire หรือว่าจะเป็น skin ปืนแล้วก็ skin อย่างอื่นได้ด้วยนะคุณผู้ชม และหลายคนคงอยากรู้คุณผู้ชมครับผมรู้ว่าหลายคนอยากรู้แล้วเราว่าเอ้ยพี่ครับ เข้ารับปืนถาวรยังไงก็คือในวันที่สามย้ำนะคุณผู้ชมวันที่สามเป็นต้นไปนะคุณผู้ชมครับ จะมีการสร้างห้องก็คือเหมือนที่เราไปงานเกมอ่ะท่านผู้ชมถ้าเกิดใครเคยไปงานเกมก็จะรู้ใช่ไหมว่าเขาจะมีการสร้างห้องใช่ไหมในงานเกมอ่ะแล้วคนที่เข้าห้องทันก็จะบอกเลขห้องบอกรหัสห้องผ่าน live stream ใครที่แบบมือไวอ่ะที่แบบแบบกดเข้าห้องเร็วๆอ่ะครับคุณผู้ชมกดเข้าห้องทันนะ เข้าไปได้คุณผู้ชมเขาจะมีของรางวัลแจกเป็นปืนถาวรแล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืนถามว่าทำไงครับพี่ถึงจะได้ปืนถาวร ลำดับที่หนึ่งถึงสามนะคุณผู้ชมจะได้ skin ปืนถาวร โอเคปะ หนึ่งถึงสาม โอเคไหมคุณผู้ชมครับลำดับที่หนึ่งถึงสามคุณผู้ชมหนึ่งถึงสามคุณผู้ชมจะได้ skin ปืนเป็น ลำดับที่หนึ่งถึงสามรอบที่หนึ่งคุณผู้ชมคือมันจะมีทั้งหมดห้ารอบ คนที่อยู่ลำดับที่หนึ่งถึงสามคุณผู้ชมของรอบที่หนึ่งรอบแรกคือห้องแรกที่เขาสร้างอ่ะจะได้เป็น skin ลูกซองนะ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ดี แท็ก ถาวร ลำดับที่สี่ถึงสิบ จะได้เป็น skin ปืนเอ่อลูกซองคุณผู้ชมครับลูกซองเก่าสีน้ำตาลลูกหัวกะโหลกเนี่ยถาวรคุณผู้ชมสี่ถึงสิบนะ แล้วก็ลำดับที่สิบเอ็ดถึงสี่สิบแปดจะได้เป็นกล่องสุ่มนะคุณผู้ชมก็คือว่าจะได้เป็นกล่องสุ่มของ skin ปืนสองกระบอกเนี่ยไปลุ้นเอาว่าจะได้ถาวรหรือเปล่า แล้วก็รอบที่สองก็คือห้องสร้างห้องครั้งที่สองคุณผู้ชมคือดู live stream พี่ไม่แน่ใจว่าเขาจะสร้างตอนไหนนะใครที่เข้าทันรอบที่สองคุณผู้ชมลำดับที่หนึ่งถึงสามรับไปเลยคุณผู้ชมครับ skin ปืนทอมสันนะคุณผู้ชมครับแห่งกาลเวลานะสีทองแล้วก็ลำดับที่สี่ถึงสิบรับไปเลยคุณผู้ชม พี เก้าสิบ skin นี้เหมือน Transformer คุณผู้ชมครับสีม่วงคุณผู้ชมครับแล้วก็เหมือนเดิมครับลำดับที่สิบเอ็ดถึงสี่สิบแปดก็จะได้เป็นกล่องปืนไปลุ้นเอาว่าจะได้ถาวรหรือเปล่า รอบที่สามคุณผู้ชมรับไปเลยครับ skin ปืน เอ็ก เอ็ม แปด ลายฉลามชมเคยแจกเราครั้งหนึ่งหลายคนอาจจะเคยได้แต่ใครไม่เคยได้ก็รอรับได้คุณผู้ชมครับหนึ่งถึงสามรับไปเลยลำดับที่สี่ถึงสิบรับ skin ปืนฟาร์มเอ้ย เอ่อสกา สีแดงคุณผู้ชมครับถาวรคุณผู้ชมไปเลยและลำดับที่สิบเอ็ดถึงสี่สิบแปดก็เหมือนกันนะคุณผู้ชมได้สองอย่างนี้แต่เป็นกล่องสุ่ม เอาละครับคุณผู้ชมลำดับที่หนึ่งรอบที่สี่ลำดับที่หนึ่งถึงสามรับไปเลยคุณผู้ชมครับ เอ ดับเบิลยู ตัวใหม่ล่าสุดเลยคุณผู้ชมเจาะเกราะบอกเลยว่าโคตรแรงคุณผู้ชมครับแล้วก็ลำดับที่สี่สิบ สิบถึงสิบนะคุณผู้ชมรับ เอ ดับเบิลยู ตัวที่เป็นลายผีเสื้อไปคุณผู้ชมครับสีแดงคุณผู้ชมก็ตัวนี้จะเป็นแบบว่าคือ reload เร็วแล้วก็เปลี่ยนเอ่อยิงไวคุณผู้ชมครับแล้วก็เหมือนเดิมลำดับที่สิบเอ็ดถึงสี่สิบแปดรับเป็นกล่องสุ่ม skin ปืน ลำดับที่ห้าคุณผู้ชมครับกล่องที่ห้าทีนี้กล่องนี้หลายคนอยากได้มาคุณผู้ชมเพราะว่ามันแจกเป็นลูกซองควงสีม่วงโอ้โหโคตรแรรอบที่ห้า หนึ่งถึงสามได้ถาวรคุณผู้ชมมีสามคนที่ได้ถาวรแน่นอนคือบอกเลยว่าสุดจัด แล้วก็สี่ถึงสิบก็จะได้ถาวรคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็น เอส วี ดี แล้วก็ C เออลำดับที่สิบเอ็ดถึงสี่สิบแปดรับเป็นกล่องสุ่มฟรีคุณผู้ชมครับก็เป็นการแข่งขันที่แบบว่าโอ้โห จี เอ็ม แจกแบบแจกหนักแจกจริงแจกเยอะมากคุณผู้ชมคือแบบ แจกของถาวรคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดเราดูเราสามารถเอาแต้มคุณผู้ชมโทเค็นนะจากการดูคุณผู้ชมครับเอามาสามารถเอามาเปลี่ยนแบบว่าเอ้ย เอามาแลกคุณผู้ชมครับคือเป็นของรางวัลที่ระลึกได้คุณผู้ชมโอ้โหแบบสุดจริงสุดจัดคุณผู้ชมครับบอกเลยว่า สุดยอดมากคุณผู้ชมครับแล้วก็ อันนี้คุณผู้ชมครับแล้วก็ในวันที่สามกับวันที่สี่คุณผู้ชมระหว่างที่ไลฟ์สดเขาก็จะมีแบบว่ามีโค้ดมีไอเทมมีอะไรมาแจกมากมายคุณผู้ชมครับก็คือสามารถเข้าไปดูกันได้ซึ่งการแข่งขันตารางการแข่งขันคุณผู้ชมครับก็จะเริ่มด้วยที่ ของวันที่สามเมษายนก็คือจะมีแบบว่าตั้งแต่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปคุณผู้ชมครับรับของรางวัลสุดพิเศษมากมายนะคุณผู้ชมแล้วก็ชมไฮไลท์ทัวร์นาเมนต์ก็คือระหว่างการแข่งขันว่าเอ้ยตลอดเวลาที่ผ่านมาในแต่ละทีมอ่ะคือเขาต่อสู้แบบว่าโอ้โหสู้รบรบศึกกันมา รุนแรงแค่ไหนแล้วก็ วันที่สามเมษายนคุณผู้ชมครับหลังจากที่ว่าอันนี้เสร็จแล้วก็จะมีการแข่งขันนะคุณผู้ชม เอ่อ Free Fire Pro League เอส เอส สี่ Single by dtac อันนี้พี่อ่านไม่ออกนะแต่ว่า by dtac ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่าห้าล้านบาทคุณผู้ชมเป็นต้นไปนะคุณผู้ชมแล้วก็หาคนเป็นตัวแทนประเทศไทยก็คือการแข่งคุณผู้ชมหาคนเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่ง Free Fire World Champion League คุณผู้ชมครับสองพันยี่สิบเอ็ดคุณผู้ชมก็คือเที่ยวก่อนทีมไทยไปแล้วแบบว่าเออยังไงไปแบบโอ้โชว์โหดนะครับน้องปุ่นไหนบ้างน้องปุ่นโอ้โหคว้าที่หนึ่งมาได้คุณผู้ชมแบบสุดยอดมากเที่ยวนี้เราจะมาดูกันว่าทีมไหนนะคุณผู้ชมที่จะได้ไปและคว้าที่หนึ่งมาได้คุณผู้ชมครับและก็มีสิทธิ์ลุ้นรับในระหว่างไลฟ์สดนะคุณผู้ชม live stream นะคุณผู้ชมมีสิทธิ์ลุ้นรับ skin ปืน Barrett แล้วก็ costume บัตรสร้างห้องและบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีอีกในวันที่สี่นะคุณผู้ชมครับก็ อย่าลืมนะคุณผู้ชมครับเพียงแค่กดเข้าไปใน YouTube คุณผู้ชมช่อง YouTube คุณผู้ชมคือของ Garena Free Fire นะคุณผู้ชมเราก็มีสิทธิ์รับดูได้นะคุณผู้ชมหรือไม่ถ้าเกิดใครเข้าช่อง YouTube ไม่เป็น มากดตรงนี้คุณผู้ชมกดเข้าเกมแล้วกดตรงนี้เลยเข้าไปดูกันได้เลยคุณผู้ชมครับคือมีสิทธิ์ได้ทั้งปืนถาวรแล้วก็มีสิทธิ์ได้ทั้งแบบว่า คือได้ปืนถาวรด้วยแล้วเราก็จะได้แบบว่าเอ้ย skin ปืนกับชุดนอนด้วยคุณผู้ชมครับเอ้ยชุด <laughs> ไม่ชุดนอนชุด costume คุณผู้ชมมาพูดผิดนะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปดูคุณผู้ชมครับเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักกีฬาไทยแล้วก็ สามารถที่จะรับของฟรีด้วยส่วนใครที่อยากได้ของถาวรอยากได้ปืนถาวรพี่ครับผมอยากได้ปืนถาวรมากเลย ก็ขอให้น้องได้แล้วกันนะคุณผู้ชมน้องต้องไวอะครับพี่บอกเลยว่าพี่ก็คงไม่ทันเหมือนกันนะคุณผู้ชมโหแบบ ต้องเข้าห้องให้ทันนะคือแบบเป็นงานเกมที่แบบว่าสุดยอดมากก็ตามนี้คุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยไม่รู้คลิปผมยาวไปหรือเปล่าก็ถ้าเกิดพูดมากไปยังไงก็ขออภัยด้วยคุณผู้ชมครับแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe นะครับไปแล้วบ๊ายบาย